เรื่องราวทุกคนย่อมมีทั้งดีและไม่ดี ชีวิตทุกคนไม่ได้ปูคำว่าสวยหรูทุกคนไป บางคนเกิดมาดีพร้อมทุกอย่าง แต่ไม่มีความสุขที่แท้จริง กลับกันตรงกันข้ามกับคนที่หาเช้ากินค่ำมีความสุขที่แท้จริง แต่ถ้าคนเราไม่มีหนี้สิน หาได้ก็รู้จักเก็บรู้จักใช้ เราพอมีและพอกิน เพราะฉะนั้นเรามาแลกเปลี่ยนความคิดให้เป็นพลังบวกกันเถอะค่ะ จะได้ปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นกันนะคะทุกคน เปลี่ยนจากพลังลบให้เป็นพลังบวกกันเถอะค่ะ การที่เราเห็นสิ่งที่ไม่ดีย่อมจะไม่ดีเสมอไป เรามองเห็นสิ่งที่ไม่ดีนั้นให้เปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดีได้โดยการใช้ความคิดว่าต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ ให้ดีไปกว่าเก่าให้ได้ คิดแต่สิ่งที่บวกเข้าไว้ อะไรที่เราคิดนั้นจะสมหวังและปรารถนาทุกคน